สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักกีฬายิมนาสติกลีลาหญิงทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งเธอเป็นแชมป์ประเทศไทยในปี 2562 และก็ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งล่าสุดที่จังหวัดเชียงราย เธอเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลายอดเยี่ยมของรายการนี้ด้วยนะครับ นักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือน้องโรส กานต์พิชชา พัฒนศักดิ์ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ปตท.สานพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคนพัฒนาชาติ ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กานต์พิชชา พัฒนศักดิ์ อาจารย์ตู่ขอเรียกน้องโรสแล้วกันนะฮะ นี่คือสุดยอด ราชินียิมนาสติกลีลาของประเทศไทยเป็นแชมป์ประเทศไทยเมื่อปี
<laughs> ขอบคุณค่ะ
2562 ด้วย เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมที่เชียงรายใช่ไหมนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยังไปคว้ามาอีก 2 เหรียญทองทั้งที่สิงคโปร์แล้วก็ที่ไต้หวันด้วย ย้อนกลับไปนิดนึง น้องโรสเป็นคนเกิดที่กรุงเทพเลยไหมฮะ
ไม่ค่ะ จริงๆ แล้วเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี
อ๋อไปเกิดที่อุบลเลยเหรอฮะเพราะว่าคุณแม่เป็นคนอุบลราชธานี
ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็คือดร.กุสุมาประเสริฐศรีซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยด้วย แล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนยิมนาสติกลีลาทีมชาติไทยด้วย แสดงว่าลูกไม้นี่หล่นใต้ต้นเลยนะเนี่ย ได้ลูกสาวมาเล่นยิมนาสติกลีลาด้วย น้องโรสเห็นบอกว่ามีพี่น้องสองคน
ใช่ค่ะมีพี่สาวคนหนึ่งค่ะ
แล้วตอนสมัยที่น้องโรสเด็กๆเนี่ยยังจำได้ไหมฮะว่าตอนเด็กๆเนี่ย เรานึกยังไงถึงอยากจะเล่นยิมนาสติกเห็นบอกว่าเริ่มเล่นยิมนาสติกตั้งแต่4 ขวบ
จริงๆแล้วไม่ได้อยากจะเล่นเลยค่ะแบบว่าคุณแม่เขากลัวว่าเราจะวิ่งเล่นในโรงยิมแล้วหาย
อืม
เขาก็เลยจับเราอะมาเรียนยิมนาสติก <laughs> ใช่แล้วเราก็เรียนมาตลอดแล้วแบบพอเรียนก็แบบตั้งใจชอบอะไรอย่างเงี้ยพอ
อืม อืมอืมอืม
จะไปโรงเรียนก็โกหกแม่ว่าโอ๊ยป่วยไม่สบายแบบไม่อยากไปโรงเรียนแต่ว่าจริงๆอะไปซ้อมยิม
อ๋ออยากจะซ้อมยิมมากกว่าอู้ถ้าอย่างนั้นต้องบอกได้นะครับยังจำได้ไหมครับว่าครูที่สอนยิมนาสติกน้องโรสคนแรกเลยคือใคร
ครูสุภาพรพานซ้ายค่ะหรือว่าจะเรียกว่าครูบาก็ได้
อืมอืม
แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเป็นครูสุมาลีสุขาแล้วก็ครูธีรชัยประเสริฐศรีแล้วก็เป็นโค้ชรัสเซียชื่อนาตาชาแล้วก็โค้ชบัลแกเรียชื่อนาเดียค่ะ
ครับ อืม ซ้อมอยู่ได้นานขนาดไหนไหมถึงได้เริ่มลงทำการแข่งขันแมตช์แรกอยากรู้จังเลย
ไม่นานนะคะเพราะว่าเขาจะมีแข่งทักษะ
อืม
ตั้งแต่เด็กๆ4-5 ขวบก็เริ่มแข่งกันแล้ว
เริ่มได้เหรียญในระดับยุวชนเยาวชนยังไงบ้างเล่าให้อาจารย์ตู่ฟัง
จริงๆแล้วเริ่มได้เหรียญจากรุ่นของตัวเองก่อนค่ะเป็นที่หนึ่งของเด็กพศ44
ครับ อือฮึ
แล้วก็แบบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพอเริ่มขึ้นรุ่นยุวชนก็มาเป็นแชมป์ยุวชนก็ได้เหรียญทองอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ตอนแรกๆเขาก็แบบเป็นลูกแม่หรือเปล่าเลยแบบทำได้อะไรเงี้ยแต่เราก็พิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นพอเราไประดับเยาวชนหรือประชาชนแล้วหรือว่าแม้แต่ไปแข่งต่างประเทศ
อืมอืม
เราก็ชนะจริงๆ
ครับแต่ทีนี้มันมีอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าแน่นอนที่สุดยิมนาสติกลีลาเป็นกีฬาที่ต้องเคลื่อนไหวพร้อมกับอุปกรณ์แล้วก็ body ของตัวเองตรงนั้นน้องโรสจัดการกับตัวเองยังไง
อย่างที่รู้ๆนะคะว่ายิมนาสติกเป็นกีฬาที่ต้องใช้ศักยภาพหลายอย่างมาก เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้ชำนาญฝึกเป็นร้อยฝึกเป็นพันฝึกแล้วฝึกอีกฝึกจนร้องไห้แล้วร้องไห้อีกท้อแล้วท้ออีก
ครับ
ก็ต้องฝึกให้มันชำนาญค่ะเพื่อจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างเล่น
สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ตู่มองเห็นในตัวโรสก็คือ โรสเป็นนักกีฬาที่ performance ดีมากตรงนั้นเราซึมซับมาจากคุณแม่ด้วยหรือเปล่าฮะ
อาจจะส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็คุณพ่อด้วยหนูรู้สึกว่าคุณพ่อเขามีความเป็นศิลปะในตัวเองหนูก็เลยอาจจะซึมซับมาด้วยตรงนี้เพราะว่าหนูเองก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงชอบเต้นชอบวาดรูปแบบหัวศิลป์เลยอะ
ฮะ อ๋อ อืม นั่นคุณพ่อเลยนะคุณพ่อนี่เล่นกีตาร์ร้องเพลงบางทีวาดรูปออกมาแต่คุณพ่อเขาก็เป็นผู้ตัดสินยิมนาสติกเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับยิมนาสติกแล้ว <laughs> ที่สำคัญที่สุดปัจจุบันท่านคือนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยด้วยนะอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงเด็กๆเนี่ย ใฝ่ฝันว่าเล่นกีฬามาครั้งหนึ่งก็อยากจะติดธงที่หน้าอกอะธงผืนแรกเลยที่ติดที่หน้าอกของโรสตอนนั้นยังจำได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็เป็นแมตช์อะไร
ถ้าเป็น เยาวชนนะคะ
ใช่ นักเรียนไทย
นักเรียนอาเซียน
ตอนนั้นโรสเข้าไปแข่งที่ประเทศอะไร
น่าจะสิงคโปร์ค่ะ
เป็นไงบ้างผลงานปีนั้น
ตอนนั้นน่าจะได้ที่สามนะคะ
อืม
ที่สามของบุคคลรวม
ครับ
ใช่แล้วก็ไปแข่งแล้วก็มีได้ที่สองด้วย
อืม
ภูมิใจมากชนะมาเลเซีย
แล้วที่สำคัญที่สุดพอหนูติดธงที่หน้าอกปุ๊บเนี่ยความรู้สึกของโรสตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
พอโตขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะรู้สึกแบบเริ่มเหนื่อยเริ่มแบบ แต่พอวันหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม
เราติดธงกับที่หน้าอกอะรู้สึกแบบ โห มันต้องเหนื่อยแน่เลยว่ะแต่ว่า
<laughs>
เขาเลือกเราแล้วไง
อืมอืมอืม
เขาเลือกเราแล้วเราก็แบบ หนูซ้อมหนักซ้อมแบบซ้อมเยอะมากจนหนูรู้สึกว่าชีวิตเราต้องมาเหนื่อยขนาดนี้เลยหรือเปล่าแต่พอเราได้มาเห็นผลตอบแทนที่เราได้กลับมาอย่างเงี้ย
อืม
ก็
ก็คุ้มค่านะ คุณพ่อว่ายังไงบ้าง
คุณพ่อเป็นคนไม่ซีเรียสค่ะ
อืม
เขาจะทำหนูจะทำอะไรเขาก็จะ support หนูเสมอ
ชิวๆคุณพ่อเป็นคนชิวๆอ่า
แต่เขาจะแอบดูอยู่นะเขาจะแอบดูอยู่
แอบดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรประมาณนี้แล้วคุณแม่ว่าไง
คุณแม่ก็จะเป็นสายแบบ
hard rock นั่นน่ะ hardcore hardcore คุณแม่เธอ hardcore มากเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูก็เข้าใจว่าการที่เขาแบบ
อืม
สอนเราเป็นเพราะว่าเขาหวังดีจริงๆเพราะตอนเด็กๆเราอาจจะไม่เข้าใจแต่พอเราโตขึ้นมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออที่แม่พูดมันถูกหมดเลยเนาะ
ครับ ใช่ไหม
อืม
ประสบการณ์ชีวิตนี่บางครั้งมันไม่สามารถเรียนรู้ได้ตอนที่เรากำลังทำนะต้องให้เวลามันผ่านไปแล้วเราถึงจะมองออกว่าเอ้ยสิ่งต่างๆที่คุณแม่บอกที่คุณพ่อสอนเนี่ยมันใช้กับชีวิตเราได้จริงๆกำลังคุยสนุกเลยนะครับโรสเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับในช่วง Hall of Fame มาดูว่าผลงานของเธอคนนี้ไม่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นนักกีฬาที่เป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วก็เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ตอนนั้นมีคู่แข่งจากสิงคโปร์นิวซีแลนด์มาเลเซียอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ติด1ใน3ก็ได้อะไรก็พยายามที่สุดติด1ใน3จริงๆไม่เป็นไรก็ทำไปที่สุดสรุปตอนสุดท้ายได้เหรียญทอง
อืม ประเภท
คทาค่ะ
Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดปตท.สารพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วง Hall of Fame คุยสนุกมาก ๆ เลยกับน้องโรสนะครับ กานต์พิชชา พัฒนศักดิ์สุดยอดนักกีฬายิมนาสติกลีลาหญิงทีมชาติไทยนะครับ เอาละเมื่อสักครู่นี้พูดถึงพอติดธงผืนเล็กที่หน้าอกปุ๊บ มันก็ยิ่งทำให้เราต้องซ้อมหนักขึ้น เพื่อที่เราจะต้องติดธงผืนใหญ่ให้ได้ หนักขึ้นกว่าเดิมจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ยังไงบ้างซ้อมวันละกี่ชั่วโมง
ซ้อมวันละ8ชั่วโมงถึง9ชั่วโมง
ยังไงบ้าง8ชั่วโมงตอนเช้ากี่ชั่วโมงฮะ
ตอนเช้าตั้งแต่9โมงถึง บ่ายโมงค่ะจะเป็นจริงๆจะเลิกเที่ยงแต่พอซ้อมหนักขึ้นเราก็จะเลิกบ่ายโมงบางทีบ่ายสองอย่างเงี้ย
อืม เลทไปด้วยอืม
แล้วตอนเย็นมาอีก5โมงถึง3ทุ่มบางที4ทุ่ม4ทุ่มครึ่งก็เคย5ทุ่มก็เคยค่ะ
ครับ
นักกีฬาทุกคนต้องผ่านความยากลำบากนี้แต่หนูไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวหนูจริงๆหนูไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนั้นน่ะ
โอเคพอเริ่มแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยเริ่มประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ล่าสุดเลยเพิ่งเป็นแชมป์เมื่อปี 62 ค่ะเป็นแชมป์ประเทศไทยเลย
อืม ครับ
ก็คือรุ่นสูงสุดก็คือประชาชนค่ะ
ประชาชนเลยนะฮะก่อนหน้านั้นไต่มายังไง
ใช่ ตอนนั้นเป็น แชมป์ยุวชนรุ่นเยาวชนแล้วก็มารุ่นประชาชนค่ะ
อืม ครับ
เป็นแชมป์มาตลอด
ทุกรุ่นที่หนูลงแข่งขันเลยอะไรคือจุดเด่นที่สุดที่หนูประสบความสำเร็จในการแข่งขันยิมนาสติกลีลาทุกครั้งที่ลงแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย
หนูรู้สึกว่าหนูทำเต็มที่ที่สุดทุกครั้ง บางทีหนูแพ้มาอย่างเงี้ยหนูก็บอกเพื่อนว่าแบบเสียใจเนาะแพ้มาแต่เพื่อนก็บอกว่า ทำดีที่สุดหรือยังหนูบอกว่า
อืม
หนูแบบหนูรู้สึกว่าหนูทำดีทุกครั้งอย่างเงี้ยคือที่สุดของหนูแล้ว
อืม
เพราะว่าหนูก็ ซ้อมมาเท่านี้อะถ้าสมมติเราซ้อมมา100แต่แข่งขันจริงๆเราได้80อย่างเงี้ยแต่มันสุดๆแล้วเพื่อนก็บอกว่างั้นก็ไม่เห็นจะต้องมีอะไรเสียใจเลยหนูก็
อืม เขาพูดถูกเออจริงใช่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 เอาละเมื่อจุดหนึ่งที่เราต้องขึ้นไปยืนเป็นที่หนึ่งของประเทศไทย
ก็จริงเนาะ
เรามองย้อนกลับมา ข้างหลังเรารู้สึกไหมว่าเส้นทางที่มันกว่าจะมาถึงวันนี้มันสมกับที่เราเหนื่อยมาแล้วหรือยัง เคยรู้สึกตัวเองบ้างไหมฮะว่าเรา โชคดีมากเลยที่ได้มาเป็นนักกีฬายิมนาสติก
ตอนแรกหนูก็ถามแม่ว่าแบบ แม่แบบคนอื่นเขาไม่เห็นต้องทำเลยไม่เห็นต้องเหนื่อยขนาดหนูเลยหนูไปร้องเพลงก็ได้ไปเต้นก็ได้ไปอะไรก็ได้แต่แม่ก็พูดกลับมาว่า
อืม อืม
เป็นยิมนาสติกอ่ะเขาทำได้กี่คนแล้วเราเป็นแบบมือหนึ่งของประเทศอะไรเงี้ย
ใช่ อืมอืม
มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเดินขึ้นมาถึงจุดนี้ได้
ครับ
แล้วกว่าจะมาเป็นหนูในวันเนี้ยแต่ผ่านมา16ปีที่หนูสร้างชีวิตตัวเองขึ้นมา
แน่นอนที่สุดล่ะการแข่งขันมันมี ความยากลำบากก็จริงแต่ว่าหนูก็ประสบความสำเร็จอยากให้เล่าให้ฟังปีที่ไปแข่งขันที่สิงคโปร์เป็นไงบ้าง
ก็ตอนนั้นมีคู่แข่งจาก สิงคโปร์นิวซีแลนด์มาเลเซียอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็แบบ อย่างน้อยก็ติด1ใน3ก็ได้อะไรก็พยายามที่สุดอะไรเงี้ย
อืมอืม
สุดท้ายก็ติด1ใน3จริงๆแต่ว่าได้ที่2กับที่3
อืม
เหรียญก็ไม่เป็นไรก็ทำดีที่สุดสรุปตอนสุดท้ายได้เหรียญทอง
ประเภท
คทาค่ะ
อ่ะอีกที่หนึ่งที่ไต้หวันเป็นไงบ้าง
ที่ไต้หวันตอนนั้นก็ เรื่องสภาพอากาศก็คือหนาวมาก <laughs> ไปแข่งตอนปลายปีด้วย
เออ ครับครับ
ใช่ค่ะหนาวมากแล้วก็ต้องวิ่งวิ่งก็สะดุดล้มเพราะว่าเหน็บมันกินเท้า แล้วด้วยความที่สนามซ้อมอะค่ะมันไม่มีฮีเตอร์
หนาว
หนาว แล้วพอเข้าไปในสนามจริงก็แบบมีที่ซ้อมเล็กๆอะไรเงี้ยบางทีที่มันก็ไม่ได้พร้อมแต่ว่าพอไปแข่งจริงๆขึ้นมาก็มีพลาดบ้างก็อะไรบ้างแต่ก็แบบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สู้สู้สู้
ครับ สู้สู้สู้
ใช่แล้วก็ได้เหรียญทองมาค่ะ
ประเภท
ทีมค่ะ
ทีนี้พูดถึงระดับนานาชาติมันยังมีการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลก อยากให้พูดถึง2รายการนี้ประสบการณ์ที่ได้จากการไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียประสบการณ์ที่เราได้ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกและได้เห็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาระดับโลกอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเข้าไปแข่งขันได้เป็นไงบ้าง
ชิงแชมป์เอเชียนี่เป็นแมตช์แรกค่ะที่ติดธงใหญ่เราได้ไป ก็คือติดธงชาติธงชาติที่อก
ชุดใหญ่
ชุด ใหญ่
ได้ไปชิงแชมป์เอเชียเป็นรายการแรกด้วยโอ้ตื่นเต้นมากตอนนั้นอ่ะ
ตื่นเต้นเราคิดว่าแบบโอ้ยเจอต่างประเทศจะทำยังไงดีวะอย่างเงี้ยแต่ว่าเรา
<laughs>
ก็ซ้อมมาเยอะเราก็แบบก็ไม่ต้องสนใจคนอื่นหรอกหลังจากนั้นก็ ทำได้โดยที่ไม่ต้องสนใจคู่แข่งมาตลอด
ชิวๆชินๆเลยใช่ไหมฮะโอเค ชอบไหมเวลาที่ไปเจอนักกีฬา ระดับโลกเขาเล่นแล้วเราได้ไปเห็นน่ะ
ชอบมากเลยนะ
นักกีฬาที่เป็นไอดอลที่เป็นขวัญใจของโรสเลยตอนสมัยที่โรสเป็นนักกีฬาคือนักกีฬาคนไหน
นักกีฬารัสเซียค่ะมาการเรต้ามามูน
ชื่อ คนนี้สุดยอดเลยนะถ้าพูดถึงนักกีฬาไทยล่ะชอบใครมากที่สุด
ก็ต้องเป็นพี่โมอยู่แล้ว
ราชินียิมนาสติก
<laughs>
ลีลาของไทยเราใช่ไหมฮะเอาละสุดท้ายคำถามสุดท้าย เอเชียนเกมซึ่งเป็นการแข่งขันแมตช์สุดท้ายในนามทีมชาติของน้องโรสที่อินโดนีเซีย อยากให้เล่าให้ฟังว่าพอถึงแมตช์นั้นแล้ว เรา ตั้งใจไว้ว่า จะเลิกเล่นแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเหนื่อยแล้ว
คือพอเราโตขึ้นเราก็เริ่ม ดูรู้สึกว่ายิมนาสติกอะเราเดินทางมานานแล้ว
ครับ
เราเดินทางมานานแต่ถามว่ามันภูมิใจไหมภูมิใจมากที่กว่าแต่ละคนเราซ้อมหนักขนาดนั้นเราโอ้โหทุ่มเททั้งกายใจชีวิตหยาดเหงื่อน้ำตาเสียไปกี่หยดก็ไม่ทราบ
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าจุดเนี้ยเราพอใจแล้ว
ครับ
รวมถึงหนู บาดเจ็บด้วย
อืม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 
แล้วก็ป่วยมีปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ
ครับ กำลังคุยสนุกเลยนะครับน้องโรสเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าในช่วง To Beyond นะครับมาดูว่านักยิมนาสติกลีลาสาวคนสวยคนนี้เธอไม่ธรรมดานะฮะเธอเป็นดาวคณะเธอเป็นนักแสดงที่แสดงภาพยนตร์โทรทัศน์มาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายครับ
จัดการเวลาต้องมีวินัยในตัวเองคือต้องรู้ว่าเป้าหมายเราต้องการอะไรหนูอาจจะประสบความสำเร็จเรื่องยิมนาสติกมาแล้ว
อืม อืม
แต่มันไม่ได้หมายความว่าหนูจะหยุดประสบความสำเร็จเรื่องอื่นในชีวิตด้วย
To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ปตท.สานพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง To Beyond วันนี้ต้องบอกว่าอาจารย์ตู่คุยกับน้องโรส แล้วมีความรู้สึกว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่นอกเหนือจากจะหน้าตาสวยน่ารักแล้วเนี่ยความสามารถยังไม่ธรรมดาอีกด้วย รางวัลเกียรติยศที่น้องโรสเคยได้รับแล้วก็ภาคภูมิใจที่สุดเลย นอกเหนือจากการได้เป็นแชมป์ประเทศไทย ได้เหรียญในการแข่งขันที่สิงคโปร์กับไต้หวัน ยังมีรางวัลอื่น
ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นรางวัลเล็กๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นความสำเร็จเล็กๆที่มันก็ยิ่งใหญ่สำหรับเรา
ๆ ครับ อืม
ก็คือการได้ไปประกาศหน้าเสาธงค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นเพชรดีสีสน
ตอนนั้นเรียนอยู่ที่
ศึกษานารีค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ อยู่ชั้นมัธยมค่ะ ตอนนั้นอยู่ม.1
ฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้ว ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย
มหิดลค่ะ
คณะ
วิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
นี่คณะเดียวกับคุณแม่เธอเลยนะฮะ <laughs> ดร.กุสุมาก็จบคณะนี้แหละนะฮะ พูดถึงพอเราตัดสินใจเลิกเล่นยิมนาสติกลีลาทีมชาติไทย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าโรสจะเลิกเล่นยิมเลย เห็นบอกว่ายังมีแมตช์อีกหนึ่งแมตช์ที่จะเป็นแมตช์อำลา Testimonial นี่เรียกชื่อโกโก้หน่อย
ก็คือ
ที่ไหนฮะ
<laughs> ที่กีฬาแห่งชาติค่ะ
ฮะ นั่นจะเป็นแมตช์อำลาของการเป็นนักกีฬายิมนาสติกนะฮะ
ใช่ ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ มีเด็กๆและเยาวชนหลายคนสนใจว่าความสำเร็จที่น้องโรสทำได้เนี่ย มันจะต้องอาศัยอะไรบ้าง เด็กที่อยากจะเป็นคนที่เก่งเหมือนกับโรส แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับโรส เขาจะต้องอาศัยอะไรบ้างฮะ
จัดการเวลาต้องมีวินัยในตัวเอง
อืม
ต้อง รู้ว่าเป้าหมายของเราอะไรสำคัญที่สุดอะไรสำหรับหนูอ่ะ
อืม
คือต้องรู้ว่าเป้าหมายเราต้องการอะไร หนูอาจจะประสบความสำเร็จเรื่อง ยิมนาสติกมาแล้ว
อืม
แต่มันไม่ได้หมายความว่าหนูจะหยุดประสบความสำเร็จเรื่องอื่นในชีวิตด้วย
นั่นก็โรสกำลังจะบอกว่าอีก 2-3 อย่างที่โรสทำในชีวิต ก็คือการเป็นนักแสดง มีโอกาสได้ร่วมแสดงภาพยนตร์โทรทัศน์ ชื่อเรื่องอะไรฮะ
สตันมัมไม่ใช่มัมทำแทนไม่ได้ค่ะ
นะ ต้องไป search ดูเล่นในบทบาทเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาด้วย นอกเหนือจากนั้นเธอยังมีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงด้วย มีไปประกวดร้องเพลงอะไรอีกอย่างอื่นมากมายอีกไหม
ไม่เคยประกวดร้องเพลงค่ะ แต่ว่า
อืม
อาจจะร้องเพลงตาม งานที่ สมาคมจัดอะไรเงี้ยแล้วเขาเห็นว่าร้องเพลงเพราะ
เสียงดีมากอาจารย์ตู่เคยได้ยินครับเสียงดีมากเลยฮะ ทีนี้สิ่งที่เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดที่โรสพูดเอาไว้กับน้องๆเมื่อสักครู่นี้ โตขึ้นโรสอยากจะทำอะไร
ตอนนี้หนูโฟกัสกับการเป็นนักแสดง
ครับ
หนูก็อยากประสบความสำเร็จของเรื่องนักแสดงด้วย อยากประสบความสำเร็จเรื่องการเรียน
ครับ
ใช่ค่ะ พอเรียนอันนี้เสร็จหนูก็จะไปเรียนต่อ คือเอาที่สุด เอาให้ถึงที่สุดอะ
ด็อกเตอร์เหมือนคุณแม่เลยว่างั้นเถอะ
หนูทำได้ก็ดีนะคะ
หนูทำได้ก็ดีนะหนูทำได้อยู่แล้วฮะหนูเป็นคนที่มีความตั้งใจ อาจารย์ตู่มองตัวโรสแล้วมีความรู้สึกว่าชีวิตของหนูเนี่ยถูกหล่อหลอมมาด้วย สภาพแวดล้อมที่ดีทั้งคุณพ่อที่เป็นนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยทั้งคุณแม่ที่เป็นอุปนายกเองแล้วก็ท่านก็เป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยสร้างนักกีฬาเก่งๆมาหลายต่อหลายคนรวมทั้งสังคมที่โรสอยู่มันหล่อหลอมให้โรสเนี่ยเป็นอย่างนี้
เรื่องนี้นี่เป็นส่วนใหญ่ๆของชีวิตหนูเลย ที่หนูกลายมาเป็นแบบนี้ได้ เพราะหนูมีคุณแม่ที่ดี คุณพ่อที่ดี มีสมาคมที่ดี มีสโมสรที่ดี บุคคลเหล่านี้ต่างหล่อหลอมให้หนูกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยมี positive thinking คิดบวก แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินชีวิตไปในที่เราแข็งแกร่งแล้วก็ไม่กลัว เพราะเราผ่านความ ฝึกหนักมาอย่างเจ็บปวด
มีปรัชญาชีวิตอะไรไหมที่โรสตั้งเอาไว้ในปรัชญาชีวิตของตัวเองว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตในรูปแบบเนี้ยที่เราตั้งเป้าเอาไว้
หนูคิดว่ามันอาจจะเป็นคำพูดที่ ดูซ้ำซากแล้วก็ไม่คลาสสิก แต่ยังไงหนูก็จะยืนยันคำนี้แหละว่ามันจริง
คือ
คิดใหญ่แล้วไปให้ถึง
แล้วอะไรคือสิ่งที่หนูคิดใหญ่ที่สุดตอนนี้
หนูอยากเป็นเศรษฐี
<laughs> หนูงกเกินไปหรือเปล่า
หนูคิดว่าตอนนี้หนู
<laughs>
อยากจะทำอะไรเยอะๆไง ไม่ได้แปลว่าเศรษฐีในเรื่องเงินอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
เศรษฐีเรื่องความรู้ เศรษฐีเรื่อง positive thinking เศรษฐีเรื่อง คือทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
ฮะ
ถ้าถามว่าคุณค้นหาตัวเองเจอหรือยังหนูคิดว่า
ครับ
สิ่งใหม่ๆในชีวิตอะมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก เราจะค้นหาไปเรื่อยๆ เราจะเรียนรู้มันไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่สมกับที่เป็นเด็กรุ่นใหม่นะแล้วก็สมกับที่เป็นมือหนึ่งของประเทศไทยด้วยเพราะแน่นอนที่สุดเธอคิดใหญ่แล้วก็ไปให้ถึงเลยสุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับน้องโรสนะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นะครับนั่นหมายความว่า น้องโรสเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬารายการเรานะครับแล้วก็เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศเลยในฐานะที่เป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลามือหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะครับหน้าสวยๆแบบนี้นะครับเวลาไปออกแดดไปกลางแจ้งไปออกกำลังกายนี่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยต้องดูแลผิวพรรณตัวเองนะฮะ แนะนำนี่เลยครับเซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใสนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้ อาจารย์ตู่เนี่ยหน้าใสทุกวันนี้นะฮะ
จริงเหรอคะ
ถ้าใช้ตอนเช้าหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใช้ก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นมาขณะนี้เลยนะครับอีกอันหนึ่งเป็นรูปที่อาจารย์ตู่เลือกเอาไว้ชาโตเดอาร์ตนำไปใส่กรอบสวยมากๆเลยเป็นรูปที่น้องโรสยกขาขึ้นไปเหนือศีรษะ 180 องศาเลยนะฮะแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจอันนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณที่น้องโรสมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนเราจะติดตามชีวิตแล้วก็ประวัติของน้องโรสให้ประสบความสำเร็จให้สูงที่สุดไปไกลที่สุดอย่างที่น้องโรสตั้งใจวันนี้ทางรายการขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ น้องโรสกานต์พิชชา พัฒนศักดิ์สุดยอดนักกีฬายิมนาสติกลีลาหญิงทีมชาติไทยซึ่งเธอเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วก็คว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันระดับนานาชาติมามากมายซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่าลูกสาวคนสวยของท่านนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยและก็อุปนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยเธอทำได้ทั้งเรื่องของกีฬาเรื่องของการเรียนเรื่องของการแสดงแล้วก็ยังมีความสามารถอีกหลากหลายทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งของประเทศไทยทีเดียวแต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่นปตท. เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงออน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาร์ส ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการลาไปก่อนพบกันใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 13:30 น.ทาง T-Sports Channel สวัสดีครับ
สำหรับพี่นะพี่ว่ากีฬาเนี่ยคือเรา ต้องเล่นทุกวันแล้วเรารักมันอะเราจะอยู่ทุกวันแล้วเราจะเหมือนกับว่าธรรมชาติของกีฬาทุกอย่างเราต้องเข้าใจกีฬาเปตองเนี่ยต้องเป็นกีฬาที่ใช้สมาธิมากเขาเรียกว่ามันมีเสน่ห์มันมีทั้งกันทั้งลุก แล้วมันก็สามารถเล่นได้ทั้งทุกเพศทุกวัยนะไม่เลือกว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ยังไง